ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเป็นคลิปความรักนะคะบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะในเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามีนาถึงสิบสามเมษายน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะวันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดูเป็นแนวทางนะคะทุกคนทุกท่านเพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะมันไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรง อะไรดีๆเก็บไว้ดีกว่าเนาะไม่ดีทิ้งไปนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยเป็น vice versa นะคะ มี Star เนาะใบแรก นะคะ ทุกคนนะคะมีความหวังมีความฝันหมดแล้วแต่ไม่ได้แปลว่าฝันลมๆแล้งๆนะคะ ดอกไม้แทนสีขาวนี้นะคะความบริสุทธิ์ใจแม่หมอว่า คุณไปขอพรอะไรไว้หรือเปล่านะช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์นะคะ The Lover ขึ้นเนี่ยนะ The Lover นี่เมถุนลัคนาเมถุนนะ เด็กถือถ้วยนะคะ The Tower สามดาบ สิบถ้วย Emperor Wheel of Fortune The Empress Justice นะคะ สิบเหรียญนะคะ ทุกคนทุกท่านอ่ะ แม่หมอขอเปิดนางฟ้าเสริมให้ด้วยนะ Calling นะคะ ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาถึงเวลาก็มาเองความหมายที่จะบอกก็เหมือนพรหมลิขิตเนี่ยแหละค่ะเมื่อถึงเวลาที่ใช่ ต้องต้องคนที่ใช่เวลาที่ใช่ด้วยนะคะเมื่อถึงเวลา นะคะคนที่ ถ้าคุณถามว่าเออเรามีแฟนบ้างไหมเรามีคู่บ้างไหมแม่หมอว่านะคะ แล้วคนส่วนใหญ่นะคะมีคู่แต่เมื่อถึงเวลานะคะที่จะเจอเราก็จะได้เจอเนาะ แต่ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องปล่อยกันไปนะคะตรงนี้นะ อ่า trust นะคะ อืม แม่หมอว่ามีใครอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณอีกไพ่นางฟ้าเนี่ยขึ้นมาหลายรอบแล้วแม่หมอสับ นะคะ อ่าขอสามใบดีกว่านะคะ ไพ่ใบนี้นะคะมันเหมือนใน Star เลยเนาะคือการอธิษฐานขอพรบางคนเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะแล้วบางคนจบกันไปก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญบางคนเป็นวิบากบางอย่างเพื่อได้ชดใช้บางสิ่งบางอย่างแล้วให้จบไป นะ calling เนี่ยมันหมายถึงว่าไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาถึงเวลาก็มาเองถ้าคุณคิดว่าคนนั้นเป็นคู่ของคุณเป็น soulmate ของคุณเดี๋ยวก็มาเอง นะคะ คุณจะรู้ด้วย นะคะความรู้สึกตัวเองคุณจะเป็นคนมี sense นะคะว่าเอ้คนนี้แหละคือคนที่ใช่ ไพ่ใบนี้มีสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาด้วยนะคะราศีมีนลัคนามีนไม่หมออ่านตามไพ่นะ นะคะไพ่ตรงนี้ มาดูกันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างโอ้ The Tower จับได้โป๊แตกหรือใจพังมากๆเลยความรู้สึกพัง บางคนเนี่ยอยู่กับเขาเป็นแฟนแล้วนะคะบางคนก็แต่งงานจดทะเบียน นะ บางคนก็บอกว่าเออนะคะเราเป็นแฟนกันนะหมอมินแต่ยังไม่ได้จดอ่าใช่ไหมหมอจะพูดแม่หมอจะไล่เรียงมาบางท่านก็เป็นแฟนจดทะเบียนบางคนมีลูกด้วยกันด้วยซ้ำบางคนก็อยู่ด้วยกันเป็นแฟนเป็นครอบครัวหรือคุณให้ความรักความอบอุ่นและเติมเต็มกับเขานะแต่ที่ได้กลับมาแม่หมอว่าคุณพยายามประคับประคองในความสัมพันธ์มากๆเลย นะคะ เนี่ยเขามีคนใหม่ๆเข้ามาดึงเข้ามาในความสัมพันธ์ บางคนคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคือคนไกลคนต่างชาติได้ด้วยนะคะตรงนี้นะ เออนะคะคุณรักและคุณดูแลเขาดีเลย นะคะแต่ว่าเขาอาจจะไปเจอคนใกล้ตัว นะตรงนี้ได้ด้วยนะอ่ามาดูกันแม่หมอก็ไม่อยากโทษความห่างไกลหรอกถ้าเราจับมือกันให้แน่นรักกันดีๆ นะความห่างไกลมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก อ่ามาดูที่ผ่านมานิดนึงเป็นอย่างไร อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนมีคนอายุน้อยนะคุณเป็นเดอะแบกนะเหนื่อยกับความรักมากพยายามมากๆเลยในความสัมพันธ์เพื่ออะไรเพื่ออยากให้ไปให้ถึงฝั่งเพื่ออยากอยู่กับเขาเพื่อมั่นคงเพื่อรักษาสถานภาพ อันนี้ชาวกันลัคนากันภาวะที่บางคนคุณกำลังคิดและทบทวนอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะ เด็กถือเรียนนะคะ คุณคนอายุน้อยนะเบื่อ ในความสัมพันธ์รู้สึกเราทุ่มเทให้ ในความรักนี้แต่ได้กลับมาคือความน้อยเนื้อต่ำใจการที่เขาไม่ได้รักเรามากเหมือนที่เรารักเขา เดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์ วิวคือคนเกิดวันพฤหัสได้ด้วยนะคะมีคนเกิดวันศุกร์นะ ความรักนี้เมื่อก่อนคุณรู้สึกว่ามันเป็นอนาคตที่สดใสของคุณคุณมองถึงอนาคตถึงคุณถึงได้แบบนี้ นะคะคุณถูกปิดกั้นมีกำแพงนะคะหรือโดนบล็อกไปได้ด้วยนะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะ มีภาวะที่บางคนถ้าเป็นความรักอยู่ไกลเริ่มนิ่งเงียบเขาอาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่ได้ไกลเลยหมอ ใกล้ก็เหมือนไกลนะคะสเตนเนาะ อันนี้สิงห์นะคะลัคนาสิงห์คุณพยายามประคับประคองคุณรักและซื่อสัตย์กับเขาแต่ที่ได้กลับมาคือ เขาไม่ได้ใส่ใจเราเลยนะคะ เออมันเป็นความรักที่อยู่ไกลเนี่ยมันมีปัญหานะ หรือบางคนนะคะแม่หมอบอกเลยคุณ take action แต่เขานิ่งเขาไม่ได้โฟกัสที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่เคยชัดเจนเลยมันติดแงกมันมีความทุกข์นะคะหรือบางอย่างมีคนแกล้งด้วยนะคะมีคนกลั่นแกล้งมีคนที่ คอยใส่ร้ายเรามีคนยุยงนะคะตรงนี้ได้ด้วยแล้วมันเป็นความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่น ไพ่ใต้สำหรับ The Judgment นะ บางอย่าง คือเราแสนดีเราดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ได้กลับมาคือทำไมเขาทำเราไม่เห็นคุณค่าความดีเลยมันเป็นวิบากก็ได้นะคะเราไม่รู้หรอกมันเป็นความเชื่อ แต่พอเราเริ่มดูได้ เขากลับกลายเป็นว่านึกถึงความดีความงามของเราที่ทำเห็นไหมแปลกไหมส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนี้นะคะ ชาวราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะคะตรงนี้ คุณเป็นคนน่ารักเป็นคนใจดี ตรงนี้นะคะบางคนเอาความใจดีของเราเนาะ นะคะมามาเป็นทำร้าย ใจเราอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็โดนหลอก นะคะมาดูพลังงาน พลังงานคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นแม่หมอขอหยิบคนที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ อ่าถ้าเขา เงียบไปไปทำอะไรหรือถ้าเขาไปดีลกับใครไปได้ดีมีสุขไหมหนึ่งเหรียญนะคะ ธาตุหมออ่านไปแล้วนะหมอจะไม่อ่านเพิ่มมีคนส่องคุณอยู่นะคนที่มีประเด็นเนี่ยเขาเริ่มส่องคุณ บางคนคุยกับคนอายุน้อยบางคนเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ นะคะ ไหนถือไม้เท้า มาดูฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง เขานึกถึงคุณนะเนี่ยนึกถึงสิ่งเก่าๆเริ่มส่องคุณละนึกถึงว่าคุณอบอุ่นและเติมเต็มหรือคุณเคยเป็นครอบครัว นะคะหรือคุณมั่นคงกับเขาบางคนเป็นปัญหาเรื่องเขาไม่เคยยอมเราเลยพอพูดพอจับได้เขาก็เฉยเฉยไปเรื่อยแถไปเรื่อยหรือบางคนเป็นปัญหา เขาชอบเอาชนะนะคะแม่หมอว่าเขาเหงาและโดดเดี่ยวมากเขาไปโดนหลอกมานะเนี่ย ไปโดนหลอกโดนโกงมานะคะเนี่ยเวลากำลังทำงานกรรมคือการกระทำนะคะกำลังทำงานทำดีไม่ดีมันก็ย้อนหาเราทุกคนทุกท่านนะคะตรงนี้นะ อ่ะ ไพ่อันโทนเดียวกันหมดเลย นะคะมาดูกัน แม่หมอว่าเขานึกถึงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดกับคุณเขาเสียใจมากเขาอาจจะไปดีลกับคุยกับคนใกล้ตัวและแล้วแม่หมอว่าเขาอาจจะถูกหลอกถูกโกงเห็นไหมคะ เนี่ยมีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งเขาจะเริ่มส่องคุณ เขาจะเริ่มนึกถึงสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำดีคุณเคยเติมเต็มเห็นไหมคะเนี่ยสิบถ้วยในพื้นดวงคุณชาวมีน เต็มเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้ใจให้ความรู้สึกให้ความรักให้ความดีๆกับเขา แม่หมอว่าเขานึกถึงคุณน่ะดูนะคะไพ่พวกนี้ แม่หมอว่า โชคชะตาหรือเวลากำลังทำงานนะคะทองแท้ไม่กลัวไฟลนถูกไหมคะมั่นคงยังไงคุณดียังไงเวลาผ่านไปเขาเพิ่งนึกได้เพิ่งเขาเพิ่งรู้แม่หมอว่าเขาจะเสียใจและเสียดายแล้วนึกถึงคุณมากเลยเขาจะเศร้าแต่กรณีบางคนไม่ใช่สามเศร้าก็ได้นะคะเป็นปัญหาพวกคุณขัดแย้งไม่เข้าใจกันตอนนี้เขาโดดเดี่ยวแล้วนะเขาก็นึกถึงคุณนะแล้วก็ชั่งใจเปรียบเทียบ อย่าลืมนะคะคนเราเวลามีคบกัน หรืออยู่ด้วยกันมันก็มีบ้างที่มีปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งหรือมีคนหมู่มากมาทำให้คุณวุ่นวาย เขาก็นึกถึงคุณเคยเติมเต็มเคยอบอุ่นเคยรักกันแค่ไหนอะนะนะคะแม่หมอว่าตอนนี้เขาเสียดายมากเลยอยากกลับมาเนี่ยอันนี้เป็นไพ่คุณเลยเนี่ย นะคะถ้าเขาไม่ได้ไปดิวไปคุยกับคนเดิมๆอันนี้เป็นคุณนะะมาดูกัน ทีนี้มาดูคนโสดก่อนนะ คนโสดคุณจะเจอใครบ้างลักษณะยังไงนะคะ อ่ะแม่หมอขอสับไพ่ให้คนโสด แต่ขออ่านในพื้นดวงก่อนนะ คนโสดมีโอกาสนะคะคนบางคนใช่แล้วไม่แคล้วกันนะสำหรับคนมีประเด็นเหมือนกันถ้าคนโสดนะคะคุณจะอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามีคนของเราบ้างไหม แม่หมอว่าโชคชะตาจะนำคู่บุญ ที่ส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันมาเกื้อหนุนคุณนะคะ The Empress คู่กับ Emperor ตีคู่มาเลยเป็นไพ่ชุดใหญ่คุณกับเขามีความเหมาะสมมีความลงตัวเขาอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะสิบถ้วยเนี้ยหรือเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณนะเป็นคนที่ให้เกียรติคุณให้ความรักให้ความยุติธรรมคนคนนี้กับคุณอาจจะคนที่เคยเจ็บและเสียใจมาเหมือนกันเราจึงเข้าใจกันได้ดี นะคะตรงนี้อ่ะ แม่หมอมาดูเพิ่มเติมคนนี้เป็นคนโดดเด่นด้วยนะคะ มาดูคนโสดเพิ่มเติมนะ คุณจะเจอลักษณะยังไงอีกนะคะ อ่ะ The Tower นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้ก็เคยพังมาเคยเสียใจมาทำอาชีพอะไรบ้างรับเหมา รับเหมาออกแบบก่อสร้างก็ได้นะคะตกแต่งภายใน นะคะ ไพ่พวกนี้นะทำงานเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็ได้นะไพ่ตรงนี้นะ หกดาวเขากำลัง move on จากอะไรมาก็ได้นะหกถ้วย เออนะ ชาวราศีมีนนะคะแม่หมอหยิบไพ่มา คนสมมุติถ้าคุณจบกับใครมาคุณบอกคุณ move on จากใครมาแล้วคุณโสดแม่หมอว่า คุณจะได้เจอคนเดิมอ่ะคนเดิมพยายามเข้าหาคุณนะคะ ตรงนี้นะอ่าถ้าท่านใดบอกว่าแม่หมอโสดทำไมพูดถึงคนเก่านะคะ แม่แม่หมออ่านตามไพ่นะคะตรงนี้นะ นะคะคนโสดบางคนคนเดิมๆนี่แหละ นะที่อยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกเขาไปพังมาเหมือนกันนะ โอ้โหนะคะคุณพังยังไงเขาก็พังอย่างนั้นอ่ะมันเป็นวิบากของเขาอะนะ อ่านะคะมาดูต่อนะ The Lover นะคะคุณจะอาจจะมีรักที่ต้องเลือกด้วยนะช่วงนี้เวลาเข้ามาอาจจะมากกว่าหนึ่งคนหรือมีทั้งคนใหม่กับคนเดิมนะชาวราศีมีนช่วงนี้ นะ โอเคนะคะ เขาไปโดนหลอกโดนโกงมาเนี่ยคนเดิมเนี่ยนะคะ อืม บางขั้นรักเพศเดียวกัน อืมนะคะ โอ้มีแต่คนเดิมเลยแม่หมอว่าคนเดิมเขาไปเจ็บปวดไปรับกรรมรับผลที่เขาทำแล้วนะ บางคนอาจจะเจอทางสายงานคนอายุน้อยมีคนสืบส่องคุณอยู่นะคะบางคนอาจจะเป็นคนเดิมคนเดิมอาจจะไม่ใช่ ที่คุณเพิ่งจบก็ได้นะหรือคุณเป็นแฟนกันก็ได้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเจอสมัยเราเรียนหนังสือด้วยกัน Puppy Love นะคะหรือเคยดิวเคยคุยกันแล้วจู่ๆเขาก็หายไปมีโอกาสวนกลับมาคนหน้าเดิมแบบนั้นได้ด้วยนะคะ หรือคุณจะเจอคนที่เคยขัดแย้งอ่าขออภัยค่ะคนที่เขามีปัญหาคนที่เคยจบกับใครมาคนเคยเสียใจมาคนคนนี้จะค่อนข้างมีกำแพงเพราะเขาเจ็บและเสียใจมากลัวความรักด้วยนะคะตรงนี้แต่ความรักแน่นอนละเมื่อเจอคุณแม่หมอว่ามันเหมือนบท อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาเข้าใจกันได้ดีเพราะเขาเลยเพราะคุณกับเขาต่างคนต่างเคยเสียใจและเจ็บปวดมีปัญหาความรักมาก่อนนะคะมันจะมีความเข้าใจกัน มาดูต่อ คนที่คุณคบคนที่คุณดิว หรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับคุณบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ใบแรกเลยนะคิงอ่ะควีนถ้วยนะคะ เขาบอกคุณเป็น Empress ของเขาเลยแหละ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎบางคนความรักอยู่ไกลด้วยเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติ มีคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะเขาเหือเขาเขายังหวงแหนของคุณอยู่เลยนะคะ อ่าสามไม้เท้าเก้าไม้เท้า นะคะ เด็กถือเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะอ่าคุณเป็น คนในฝันของเขาเลยแหละ แม่หมอขอพูดถึงคนโสดก่อนนะ ไพ่ของคุณออกมาดีมากเลยราศีมีน คนโสด มีคนปิ๊งคุณนะ แม่หมอว่าสองถ้วยคุณก็คงมีใจแหละ คุณดูนะ Emperor อยู่ตรงนี้ ในพื้นดวงคุณก็มีอะ Emperor คือไพ่จักรพรรดินะคะ ถ้าคุณถามว่า Emperor คืออะไร Emperor คือราศีเมษ Emperor คือไพ่จักรพรรดินะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เห็นไหมคะ The Empress อยู่ในพื้นดวง คือมันตีคู่อะไพ่ที่หมอจะบอกคือเป็นเป็นคู่เขาจะคิดว่าคนที่เข้ามาเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณคือคู่ของเขา คุณคือคนที่ใช่แล้วล่ะ นะคะคุณเขาไม่ตามหาใครแล้ว การเจอคุณมันเหมือนว่าทำให้โลกทั้งใบสดใสเขาอาจจะเคยพังอย่างที่หมอพูดมา เคยเจ็บมา แต่เขาก็ยังค่อนข้างระแวง ค่อนข้างกลัวเพราะเคยเจ็บ แต่เขาคิดว่าคุณใช่แล้วล่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่า โอ้ คุณใช่ละ ศึกษากันไป เรียนรู้ ดูใจเขาดูใจเราก็คือศึกษากันไปนะคะ แต่มีเป้าหมายนะคะ ตรงนี้ ไพ่มันขึ้นมา เขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเลยคนนี้ ทีนี้มาดูคนที่มีประเด็น คนที่มีประเด็นมีคนอยากกลับมานะคะ บางคนคุยกับคนทางไกล เขานึกถึงการเดินทางนะคะ เขาอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณเนี่ย สามไม้เท้านี่ไกล เคยหันหลัง หรือเป็นเรื่องสามเศร้า แม่หมอว่าไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณ คนเราเนาะ ถ้าไม่ไปเจอโลกใบใหม่ ก็จะไม่เรียนรู้สิ่งที่ห่างมา สิ่งที่คุณทำให้เขาเสียใจเจ็บปวด คืออาจจะเป็นรักแท้ของคุณ แต่อย่าลืมนะคะ พอคุณจะกลับมาแล้ว มันจะสร้างรอยแผลให้กับอีกคนนึง มันจะสร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ถูกไหมคะ มันจะมีกำแพงมากมายเกิดขึ้น เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตรงนี้นะ บางคนคุยกับคนทางไกล บางคนต่างชาติ บางคนอายุที่แตกต่าง นะคะ อ่า มาดู action กันบ้าง ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ราศีมีนลัคนามีน ใบแรกหนึ่งถ้วยนะคะ ห้าถ้วยเนาะ The Judgment แต่ถ้าใครไม่กลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบเดือนแล้วก็แล้ว อ่า หมายถึง สามเดือนก็แล้ว เลยไปสิบเดือนก็แล้ว แม่หมอว่า เราต้องมองวันข้างหน้าของเรานะคะ มองไปถึงวันข้างหน้า เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ รักตัวเองมากขึ้น แม่หมอว่าให้ความสำคัญกับตัวเองดีกว่า เห็นค่าของตัวเอง ถ้าใครไม่เห็นค่าก็ปล่อยไป แต่ถ้าคุณบอกว่า เออ เราทำใจได้แล้วนะแม่หมอ มีคนที่เสียดายคุณ อยากวนกลับมา อยากเป็นคู่ของคุณด้วยนะ อยากจะเป็นคู่แท้ของคุณ เออ ตอนคุณ โดเวอร์นะคะ บางคนความรักเป็นคนต่างชาติจริงด้วย เป็นคนทางไกล บางคนจะมุฟกลับมาเพื่อใส่ใจคุณมากกว่าเดิม นะคะ สองคุณนะเนี่ย สิบเหรียญ The Star แต่คุณจะระแวงนะคะคนเก่านะคะ ทุกคนก็อยากมีความสุขหมดละ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตากำลังทำงานนะคะ บุญทำกรรมแต่งใช่แล้วไม่แคล้วกัน มันเป็นบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นบททดสอบของจักรวาล The World มันเป็นบททดสอบของวิบากบางอย่างที่จรเข้ามาทำให้คุณพลัดพรากแตกแยกห่างเหินหรือมีเรื่องเสียใจ นะคะทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแม่หมอ แม่หมอมีหน้าที่แค่อ่านตามไพ่ที่มันขึ้น แม่หมอว่าจะมีใครบางคนเสียดายคุณวนกลับมา อยากจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ อยากจะ กลับมาเพื่อดูแลเอาใจใส่นะคะอยากจะเดินหน้าต่อกับคุณ อยากจะมีความสุขนึกถึงวันวานที่ผ่านมา แต่ว่าแต่คุณนะคะไพ่ขยายเนาะคุณเป็นจัสติกนะจัสติกคือความยุติธรรมให้กับตัวเอง ความรักที่คุณชั่งใจและเปรียบเทียบ คุณจะดูผลการกระทำเขาเป็นหลักนะคะตรงนี้นะแม่หมอขอทายว่า คู่แล้วไม่แคล้วกันดีกว่า แต่ถ้าเป็นคนโสดล่ะคนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณบอกว่าเออคุณลืมละอดีตไม่ได้จำนะคะพร้อมที่จะมูฟไปข้างหน้า อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะคะ ที่เขายังยังเคยเจ็บและเสียใจเลยกลัวๆกล้าๆในความสัมพันธ์ไม่เป็นไรค่ะ ความรักนี้มันจะเกิดความเข้าใจมันศึกษากันไป ความรักพัฒนานะคะ พัฒนาได้นะหกไม้เท้าเป็นไพ่ของความสำเร็จ แต่ความสำเร็จต้องเกิดขึ้นได้คือพูดคุยกันทุกวัน ดูแลใส่ใจให้พอเหมาะพอดีนะคะหรือบางคนมีคนแอบชอบคุณอยู่ บางคนอาจจะได้มีคนเข้ามาเติมเต็มทำให้เราอบอุ่นเห็นไหมสิบเหรียญสิบถ้วยตรงนี้ นะคะเป็นความผูกพันที่เข้าใจกันดี อาจจะเป็นรักทางไกลแต่ต้องได้พูดคุยกันทุกวันนะคะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์แต่ถ้าอยู่ใกล้มีโอกาสพัฒนาได้เร็วมากขึ้นนะคะ เพราะว่าได้พูดคุยกันได้รู้จักได้ใกล้ชิดกันนะคะ แต่ดวงคุณมีเสน่ห์แหละแต่คุณจะ ตัดสินใจได้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะในเป้าหมายในชีวิตอะนะ อ่ะ มาดู เลขมงคลของราศีมีนบ้างนะ นะกลับบ้างนะคะตรงนี้นะ เฉียดเฉียดไปมานะบางท่าน นะ ชาวราศีมีนนี่ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์ชอบปฏิบัติธรรมนะคะ อาจจะเป็นตัวเลข เซียมซี ที่คุณไปไหว้พระนะคะ เลขทะเบียนรถ อ่านี่ขึ้นมาคือแม่หมอเห็นแต่เลขทะเบียนรถนะคะ หรือถ้าคุณไปไหว้พระขอพรแม่หมอว่าคุณมีเซนส์นะคะ ตรงนี้นะเลข เซียมซี ก็ได้นะ อ่ะแม่หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายในความรักความสัมพันธ์ของ ราศีมีนนะ คุณบอกว่า คุณอยากเจอความรักที่ดีงาม อยากเจอคนที่พรหมลิขิตของคุณจริงๆนะคะแม่หมอว่าแล้วโชคชะตาก็หมุนใครสักคนวนกลับมานะ คุณเป็น Empress ที่นั่งบนบัลลังก์ของคุณแล้วล่ะ นะโอ้ชีวิตคุณก้าวไปสู่อีกใบหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขขึ้น มีความสดใส มีความสุขนะคะ ตรงนี้ ไพ่ตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ของกุศลผลบุญ ใครไม่ใช่เขาจะเฟดตัวไปจากคุณ แต่ถ้าใครที่ใช่บางทีมันอาจจะเป็นจุดจุดบททดสอบอะไรบางอย่างมันเป็นวิบากที่จรเข้ามา เมื่อจบแล้วอาจจะจบบางสิ่งบางอย่าง เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม อาจจะบางคนเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ส่วนบางคนมีโอกาสที่จะคนใหม่เข้ามา อาจจะเป็นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนให้ให้ได้มีใครเข้ามา เพื่ออุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันเป็นคู่บุญกันก็ได้นะคะไพ่ตีคู่มาเป็นความรักที่เข้าใจ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตามและรับชมไม่ว่า ผู้ติดตามเก่านะคะ ทุกท่านที่ติดตามเก่าและถ้าท่านผู้ติดตามใหม่ ขอให้ได้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ค่ะครูหมอก็ทิ้งไว้ด้วยนะคะ อ่าน อ่านรายละเอียดนะคะ เบื้องต้นนี้นิดนึงก่อนทักเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ